ครับวันนี้นะครับทางด้านของนางสาวพิมพ์ภัทรา วิชัยกุลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมลงพื้นที่นะครับตรวจสอบข้อเท็จจริง บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครที่บอกลักลอบเก็บกากแคดเมียมไว้ภายในโรงงานนะครับได้มีการสั่งระงับการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายนะห้ามนำกากแคดเมียมแล้วก็กากสังกะสีเข้าสู่กระบวนการผลิต ให้ปรับปรุงแก้ไขโรงงานนะโรงงานเก็บแล้วก็ดำเนินคดีทะเบียนโรงงานตามกฎหมายโดยกากแคดเมียมแล้วก็กากสังกะสีเนี่ยที่พบในโรงงานในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขาบอกจำนวน 2,440 ตัน
อืม
ส่วนที่เหลือได้เร่งนะให้ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมสั่งให้นำกากส่วนที่ถูกขนย้ายไปที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยกลับไปยังจังหวัดตากโดยด่วนนะฮะภายใน 7 วันบอกต้นทางอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วก็ให้ฝังกลบภายใน 15 วันเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันแล้วก็ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วก็มาตรการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทุกส่วนเลยเร่งและก็แก้ไขเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากการใช้ดุลยพินิจอนุญาตขนย้ายกากพร้อมรายงานความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะนอกจากนี้นะครับยังให้ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมออกคำสั่งย้ายอุตสาหกรรมจังหวัดตากมาช่วยราชการที่สำนักงานกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย
อืม อืมนะฮะ